ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีกันตอนแลงๆ ครับผม วันนี้พามาเบิ่งปลาเบิ่งลอบ บ่ฮู้ว่าสิมีปลาเข้าให้เฮาบ่ แล้วเบิ่งหลังนี่ทรงคือปลาเข้าแท้เนาะผมพี่น้องเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกัน บรรยากาศตอนเย็นๆ ครับผม ก็บ่เย็นปานใดพี่น้อง 4 โมงแล้ว 4 โมงกว่าครับผม มา เดี๋ยวมาเบิ่งลอบหลังแรกของเฮาครับผม บ่ได้มาเบิ่งในหมู่บ้านนี่ ปลาเข้าบ่อุ้นี่ เบิ่งก่อน อุ้ย ปลาเข้าบ่วะ น่าจะปลาเข้าครับ น่าจะปลาเข้านะนี่ มันดันลอบออกไปแม่นบ่ อุ้ย ว่านสองตัว บักใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ย โอ้ อ๋อ พี่น้อง ผมบ่ได้มาเบิ่งครับผม อุ้ย เข้าตัวพิการครับตัวหนึ่ง ไม่ โอ้ย มันเริ่มเลยครับผม <laughs> กับลูกอ๊อดตัวหนึ่งครับผม ลูกอ๊อดนี่จะเป็นปลาตัวผู้ครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะ ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ได้แล้วตัวหนึ่ง อันนี้ผมไม่ได้มาดูเมื่อวานนะครับ ก็เลยมาดูตอนเย็นๆ หมานมาแล้วพี่น้อง เอา หมานมาแล้วแต้มแรกครับผม เดี๋ยวใส่ถุง อ่ะ พี่น้อง แต้มแรกครับผม <laughs> หมานปลาลูกอ๊อด ปลาลูกอ๊อด น่าจะเป็นตัวผู้ครับผม โอ้ย เฮ็ดอยู่ลองงองอยู่ <laughs> ปลาแตงครับผม เบิ่งพี่น้อง ปลาแตง โอ้ย จังซี่กับเขา เอาไป เอาพี่น้อง ตัวนี้ไม่ต้องคัดของแท้ ตัวนี้น่าจะโลประมาณโล 5 ครับ ไม่หลุดนี่อีกแล้ว โอ้ ใจเย็น ใจเย็น เอามา หลังแรกของเฮามากก็เอาเลยพี่น้อง อืด ตัวนี้ ลอบแตกครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกัน มาพี่น้อง ลุ้นหลังต่อมากัน หลังนี้จะมีปลาเข้าไหมครับ น่าจะมีปลาเข้าไหม นี่ ลอบเป็นบวมๆ ครับ <laughs> แต่ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ จะมีปลาติดไหม ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กตัว โอ้โห กี่ตัว ตัวไม่ใหญ่ครับผม โอ้ย ช่อนสามตัว โอ้ย ตัวกระป๊อกหน่อย ตัวหนึ่ง แล้วก็ไอ้หลอดตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ได้ตัวหนึ่ง ไอ้หลอด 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 ไอ้หลอดสอง ตัวนี้ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเอาออกด้วยกันครับ อ่ะ พี่น้อง ไอ้ช่อนป๊อกสามตัวครับหลังนี้ แต่ตัวนี้เป็นปลาหลอดอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ได้ไอ้หลอดไป นี่หลอดสอง ปลาหลอดเยอะครับบ่อนี้ ส่วนมากจะเป็นปลาตัวผู้ นี่ไอ้หลอด ไม่มีอะไรครับผม ไป โอ้ยแล้วก็ไอ้กระป๊อกอีกหนึ่งตัว นี่พี่น้อง ไป นี่ใช้ได้ครับผม นี่น่าจะอยู่ประมาณสัก9 ขีด พี่น้องแต้มสองครับผม ปลาตลาดจนว่า จังไหนพากันขึ้นว่าเนาะดักอยู่ซุมือดักที่หนองแหว่าปลาตลาดปลาเลี้ยง หนองธรรมศาสตร์ล่ะครับผมพี่น้องดูหลังต่อไปกัน นะลุ้นกันต่อพี่น้อง แปลงปลาคออยู่นี่แปลงหนึ่งอาจจะฟักแล้วครับผม ตรงนี้ก็เหมือนมีคนมายกเมื่อวาน แต่เหมือนจะมาใส่ให้เราคืนแล้วดูดิมันทำ แรงมันก็ดึงลง รอยคนมายกครับ ตรงนี้ไม่เข้าพี่น้อง ดูหลังนี้กัน ตรงนี้จะมีปลาเข้าไหม ไม่ได้แบบอยู่หลายวันแล้วปลาไม่เข้าหรอก ไม่มีรอยบวมๆบวมๆเลย ปลาไหลแข็งบ่เข้า บ่เข้าพี่น้องต้องมาหลอกลงไหม โอเคครับผม มาพี่น้องลุยกันต่อหลังจากเขาเบิ่งว่าฟังพูน บ่เข้าเลยครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี้กัน หลังนี้กันไม่ได้ลงมาดู2 วันแล้ว อุ้ยอุ้ยพี่น้องปลาดิ้นครับผม มีปลาเข้านะครับ มีปลาเข้านะครับผม อะไรติดหัวแล้ว มีปลาเข้าเด้อพี่น้อง มีปลาเข้าเด้อ ตัวหนึ่งหรือสองตัว ตัวหนึ่งหรือสองตัวหนึ่งตัว โดดแล้ว กี่ตัว ตัวหนึ่งพี่น้องแต้มหนึ่ง ตกปองขาดซะละ <laughs> โอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง ตัวมันบ่ใหญ่ปานใด เสร็จแล้วเนาะออกปองขาด <laughs> ขาดสิบ่ได้พี่น้อง หูทำไมก็ยังออกได้ครับผมพี่น้องโอ้ตาย โอเคครับผมหลังนี้ รุดซ้ำ เอา ถ้าเอาช็อตมันมาจักหน่อยพี่น้อง ออกหูขาดครับผม โอ้ยเดาอยู่วะ ตัวตรงเติบอยู่ โอเคครับผม เดี๋ยวดูหลังต่อไปกัน โอ้ย แย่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  มาพี่น้อง เบิ่งหลังสุดท้ายกัน มีปลาเข้าบ่ดอกหลังนี้ ใส่กับบ่เข้าจักเทื่อแต่น้ำขึ้น นี่กันนะ มื้อนี้ ทีนี้ปลาเข้าให้เฮาบ่ เก่าอยู่พี่น้อง เราบ่มีฮอยดัก เป็นแต่เข้าเด้อ น้ำมันต้องขึ้นหลายกว่านี้ครับหม่องนี้ หลายแท้ เป็นตาถืก เป็นตาถืก มันบ่เข้า เงือดไหล เอ้า พี่น้อง ปลาของเฮาก็ได้สองตัวครับผม หลุดตัวหนึ่งออกป่องขาด <laughs> โอ้ย มันออกแม่นนี่พี่น้อง ป่องขาดตาเดียวยังออกเลยครับผม เพราะว่าตามันตา 5 เซนครับผม 5 เซนเกือบ 6 เซน ออกได้ครับผม อู้ ขาดแค่ตาเดียวพี่น้อง ตัวมันก็สิบ่ใหญ่ปานใดดอก ประมาณจัก 9 ขีดเกือบโลอะไรได้ครับผม ออกได้เสยเนาะพี่น้องเนาะ ขาดถือบ่ได้ บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ก็สำนักนะ มันหาได้อยู่ตลอดครับผมพี่น้อง บ่าวเบลก็ได้มาสองตัว ก็นัดกับลูกค้าไว้ระหว่างทางครับผม พอดีเขามาดักกุ้ง เขาก็ถามซื้อครับผม เดี๋ยวได้สองตัวก็จะไปให้เขาครับผมพี่น้องเนาะ โอเคครับผมพี่น้อง น้ำหมุนปลาน้ำขึ้นมา เออ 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 อุ๊ น้ำเกาะข่อย เอา สองตัวพี่น้อง เดี๋ยวไปให้ลูกค้าว่าสิได้จักบาท เอาบ่หลายครับผมพี่น้อง เอาแต่ค่าน้ำมันรถก็พอแล้วพี่น้อง สองตัว สองตัวน่ะตกอยู่ 2 โลครับผม 2 โลปลายพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ยังมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับผมเนาะ มื้อนี้ก็บ่หมานปานใด ฝนก็บ่ตก ก็ยังได้ปลามาสองตัว ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ